สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนยาง ทุกท่านครับ ตามที่ผม ลงคลิปเจาะหลุม ทำธนาคารน้ำในสวนยางนะครับวันนี้ เรามาติดตามผลงานนะครับว่าจะได้ผลหรือไม่ เพราะว่าวันนี้ฝนตกลงมานะครับว่า เจาะหลุม ไว้นั้นจะเก็บน้ำได้ขนาดไหนนะครับ วันนี้ฝนตกก็มาดูนะครับเนี่ย หลุมที่เจาะไว้นะครับ น้ำเต็มหลุมเลยนะครับ เจาะห่างประมาณหลุมละ3 เมตร3 เมตรนะครับ น้ำเต็มหลุมเลยครับน้ำใน ที่ เก็บไว้นี้นะครับก็จะซึมลงดินนะครับก่อนที่ จะไหลทิ้ง ไป ที่อื่นนะครับก็ เต็มหลุมเลยนะครับ เพื่อเก็บน้ำ ให้ต้นยางได้ ชุ่มชื้นไปได้หลายๆวันนะครับ สำหรับ ต้นยางก็ประมาณนี้นะครับ ทุกหลุมนะครับเกือบทุกหลุมนะครับ เรามาให้ดูกันว่าการ เจาะหลุมทำธนาคารน้ำนั้น ได้ผลขนาดไหนนะครับ ส่งผลดีกับต้นยางขนาดไหนนะครับ ทุกหลุมนะครับเกือบทุกหลุมนะครับ เรามาให้ดูกันว่าการ เจาะหลุมทำธนาคารน้ำนั้น ได้ผลขนาดไหนนะครับ ส่งผลดีกับต้นยางขนาดไหนนะครับ